ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา สุดสูสังรพเตปัญญัง วันนี้อาตมาภาพได้ยกคาถาขึ้นเป็น นิเขปบทคือหัวข้อในการแสดงพระธรรมว่า ทันโตปุริโสมนุสเสสุ แปลว่า ในบรรดามนุษย์ทั้งหลาย ทั่วโลก มนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลาย บุคคลผู้ฝึกตน เป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ นี้เป็นเรื่องธรรมเนียมสากลของโลกและของจักรวาลแม้ธรรมจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม บุคคลที่เป็นคนที่อยู่ในคุณงามความดีเป็นคนดี ในสายตาของชาวโลก จะต้องมีกระบวนการในการฝึก ตนทั้งคฤหัสถ์และก็บรรพชิต ไม่งั้น ก็จะประสบแต่ความทุกข์เพราะโทษอันเกิดจากการไม่ฝึกไม่อยู่ในศีลในธรรม ถ้าอยู่ในศีลในธรรมคุณงามความดีก็จะประสบความสุขทั้งในโลกนี้และก็โลกภายภาคหน้า เนื้อเรื่องนี้ก็ต้องขอ ยก ในเนื้อหาสาระในพระไตรปิฎกเพื่อจะไม่เป็นการกระทบกระทั่ง ไม่ได้เป็นการยก ตนกระทบ หรือแสดงธรรมเพื่อกระทบกระทั่งบุคคลใด ก็จะต้องยกเนื้อหาสาระมาเป็นกลางๆเรื่องนี้มีปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ 21 ในหัวข้อที่ 109 หน้าที่ 165 เรื่องเกสีสูตร วิทยาลัยฝึกม้า ฝึกม้าก็คือ เป็นสถานที่ฝึกสัตว์เพื่อ ส่งไปขายตามสถานที่ต่างๆบางทีก็ฝึกเพื่อ ออกศึกออกสงครามเพื่อให้ม้าได้มีความ สามารถในการที่จะใช้งานและการออกรบ วันหนึ่ง เกสีสูตรเนี่ยเกสี มานพเนี่ยเป็นคนฝึกม้าก็เข้าไป เฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงที่ประทับ และแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสถามชื่อก่อนทักทายก่อน เป็นธรรมเนียมเป็นความเมตตาของพระองค์ พระองค์ทรงถามว่า เกสีเธอฝึกม้าอย่างไร เกสีก็กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ฝึกแบบ นุ่มนวล ฝึกแบบสุภาพ ประเภทหนึ่ง ฝึกแบบรุนแรงประเภทหนึ่ง ฝึกแบบสุภาพนุ่มนวล และ รุนแรงผสมผสานกัน แล้วก็หยุดคำตอบ พระผู้มีพระเจ้าก็ถามต่อไปอีกว่าแล้วถ้าหากว่าม้าของเธอเนี่ย ฝึกสามประเภทไม่ได้ นุ่มนวลไม่ได้รุนแรงไม่ได้ผสมผสานไม่ได้ เกสีเธอทำอย่างไรกับม้า เกสีก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระพุทธองค์ก็ฆ่าม้านั้นทิ้ง ด้วยเหตุที่ว่าไม่เหมาะสมกับการใช้งาน เพราะว่า จะทำให้เสียงาน จะทำให้เสีย ศึกสงครามทั้งหลาย อันเป็นโทษ ที่ม้าไม่รู้จัก การจะก้าวจะถอย จะเดินไปข้างหน้าหรือส่งสัญญาณทั้งหลาย ฝึกแบบสุภาพฝึกอย่างไร เกสีบอกว่าข้าพระองค์ใช้การนำหญ้าให้กิน แล้วก็ลูบ หัวลูบตัว อาบน้ำดูแลประคบประหงมแล้วก็สอนม้าฝึกม้า ฝึกแบบรุนแรงก็ใช้แส้ตี ใช้ไม้ตีใช้กักขังใช้ล่าม ให้อาหารน้อยลงบังคับสื่อสารให้รู้เรื่อง ประเภทที่สามม้าบางตัวเนี่ยต้องผสมผสานเป็นบางอารมณ์บางครั้งต้อง ลูบเนื้อลูบตัว ต้องอ่อนโยน บางช่วงเขามีอารมณ์แปรปรวนก็ต้องบังคับต้องตี ต้องมัดต้องผูก แล้วก็ค่อยฝึก แต่ถ้าหากว่าฝึกไม่ได้ข้าพระองค์ก็ฆ่าทิ้ง นำไปแปรเป็นเนื้อ เป็นอาหารไป เกสีก็สงสัยว่าเหตุใดหนอพระองค์จึงทรงถามอย่างนี้ เกสีก็เลยถามพระผู้มีพระภาคเจ้า กลับ คือถามกลับไปบ้างว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ทรงฝึกอย่างไรต่อสาวกทั้งหลาย พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเกสีเราก็ฝึกเช่นเดียวกับเธอ ฝึกแบบสุภาพอ่อนโยนฝึกแบบ รุนแรง ฝึกแบบผสมผสานสุภาพอ่อนโยนแล้วก็รุนแรง แล้วก็ เมื่อฝึกไม่ได้ เราก็ฆ่า สาวกทั้งหลายทิ้ง เกสีตกใจ จึงถามว่าพระองค์ฝึกอย่างไร หนึ่งคือการฝึกอย่างสุภาพ นุ่มนวล ทรงฝึกโดยการแสดง ให้ฟังชี้แจงแสดงแนะนำว่า ธรรมทั้งหลายมีกายสุจริต ก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิด เว้นจาก สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นกายสุจริตแล้วก็บอกอานิสงส์ของกายสุจริตด้วยว่าเมื่อไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามก็จะมีสุคติเป็นที่ไป มีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า วจีสุจริต บอกถึงควรจะเว้นจากการพูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ4ประการและก็บอกอานิสงส์ของ การ มีวจีสุจริตด้วยว่าจะเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ พูดแล้วคนฟังถ้อยคำ เกิดความสุขเกิดความสมานฉันท์ เป็นประโยชน์ต่อบุคคลทั้งหลายเมื่อนำไปเผยแผ่ วิบากเป็นอย่างนี้ และมโนสุจริตไม่โลภอยากได้ ของใครๆไม่พยาบาทปองร้ายใครไม่เห็นผิดทำนองคลองธรรม และบอกอานิสงส์ของมโนสุจริตด้วยว่า จะทำให้ มีพื้นฐานทางด้าน จิตใจที่ดีงามทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า อันจะได้ยินได้ฟังคำสอนหรือฝึกประพฤติปฏิบัติย่อมมีสุคติย่อมเติบโตเจริญในธรรมต่อไปในเบื้องหน้า นี่คือ ฝึกแบบสุภาพอ่อนโยน ประการที่สองฝึกแบบรุนแรงพระองค์ก็แสดงทุจริตให้ฟังว่า กายทุจริตเมื่อคนฆ่าสัตว์เมื่อเธอฆ่าสัตว์เมื่อเธอเบียดเบียนเมื่อเธอลักทรัพย์ ก็จะมีวิบากเกิดในเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน วจีทุจริตเมื่อเธอกล่าวเท็จกล่าวคำส่อเสียดกล่าวคำหยาบกล่าวคำเพ้อเจ้อ เธอก็จะไปสู่นรกเป็นเปรต ปาก และอวัยวะย่อมไม่อยู่คงที่ ย่อมมีกลิ่นเหม็นฟุ้งขจรไป ทุกข์ของเธอก็จะเกิด แผลในปาก แล้วก็สิ่งทั้งหลายต่างๆโรคภัยไข้เจ็บ อันเกิดจากการ ในช่องปากตามมา แสดงมโนทุจริตเมื่อเธอพยาบาทโลภและเห็นผิดจาก คุณงามความดีเธอก็จะมีเชื้อแห่งมิจฉาทิฏฐิจะไปสู่นรก เปรตอสุรกาย มากมายนับภพชาติไม่ถ้วน นี้ฝึกแบบรุนแรงทรงชี้ว่าโทษอย่างไรๆประเภทที่สามฝึกแบบผสมผสานสาวกภิกษุ สาวกบางรูปบางกลุ่มบางคนต้องชี้แจงทั้งสุจริต กายสุจริตวาจาสุจริตใจ ต้องชี้แจงทั้งทุจริต กายทุจริตทางวาจาทุจริตใจ ไม่งั้นฟังไม่รู้เรื่อง บางคนพูดดีเข้าใจบางคนพูดร้ายถึงจะเข้าใจบางคนต้องตะล่อมหน้าตะล่อมหลังถึงจะเข้าใจ เกสีสงสัยว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สงสัยว่าพระองค์มิควรฆ่าสัตว์ไม่ใช่หรือเหตุใดจึงใช้คำว่าเมื่อฝึกสุภาพอ่อนโยนไม่ได้ฝึกแบบ รุนแรงไม่ได้ฝึกแบบผสมผสานไม่ได้ พระองค์ฆ่าสาวกฆ่าอย่างไร พระพุทธเจ้าก็ แสดงขยายคำไปว่าการที่เราไม่บอกกล่าวสอนแล้ว ไม่แนะนำเธอแล้วในสาวกทั้งหลาย ไม่ชี้แจงแล้วเพราะแสดงแล้วชี้แจงแล้ว ไม่บอกไม่กล่าวสอนเธอแม้เพื่อนพรหมจรรย์ ประพฤติธรรมร่วมกันก็ไม่บอกไม่กล่าวสอนเธอแล้ว ทอดทิ้งเธอไม่ตักเตือนไม่ว่ากล่าวสั่งสอน นี้ชื่อว่าการฆ่าเธอจากพระธรรมวินัย เธอย่อมไปตามบุพกรรมและโทษของเธอ อันนี้เป็นนัยยะของ เกสิสูตร ฉะนั้นท่านทั้งหลายจะเห็น ถึงการฝึกที่ <coughs> พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแนะนำว่ามนุษย์ ก็คือ ไม่เลือกว่าเป็นนักบวชบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ครองเรือนก็ตามไม่ครองเรือนก็ตาม จะมีสุขจะมีทุกข์จะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าฝึกจะเป็นมนุษย์ที่ดี ประการหนึ่ง ในเล่มที่ในพระไตรปิฎกเล่มที่21 ข้อต่อมาข้อ107หน้าถัดไป ก็พูดถึงเรื่องมูสิกสูตรมูสิกะแปลว่าหนู หนู ในโลกนี้ ก็มี4ประเภทเหมือนกัน ประเภทที่1ก็คือ ขุดรู ขยันขุดแต่ไม่อยู่ หนูบางตัวอยู่ไปอยู่รูของคนอื่นแต่ไม่ขุด หนูบางตัว ไม่ขุดด้วยไม่อยู่ด้วย หนูบางตัวขุดด้วยอยู่ด้วย นี่คือสัญชาตญาณของหนู ในโลกทั้งหมด แล้วก็ทรงเปรียบเทียบว่า บุคคลทั้งหลายสาวกทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายก็เป็นเช่นเดียวกับหนูเหมือนกัน คือคนบางคนเนี่ย ขุด รูอย่างเดียวแต่ไม่อยู่นั่นหมายถึงว่าการขุดก็คือการเรียนสุตตะเคยยะเวยากรณะ เวทัลละอิติวุตกะเรียนธรรม วินัยทั้งหมด ตามกระบวนการที่มีเป็นลำดับ ใน สูตรต่างๆในปิฎกต่างๆเรียนและทรงจำไว้ แต่เธอไม่อยู่ก็คือเธอไม่เข้าใจอริยสัจเลย ไม่ได้สัมผัสทุกข์อริยสัจเลยว่าเป็นอย่างไร ไม่รู้เลยว่าเหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหา ไม่รู้เลยว่าความดับทุกข์คือการไม่มีสิ่งใดๆเหลืออยู่ ไม่รู้ทาง อริยมรรคมีองค์8ว่าเป็นสิ่งที่ดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ นี้คือ ขุด คือเรียนไม่อยู่คือไม่รู้อริยสัจ สองหนูประเภทที่สองคืออยู่แต่ไม่ขุด อยู่ก็คือมีบุญมีวาสนาไม่เรียน ธรรม แต่เธอรู้อริยสัจหมายถึงว่าในด้านปริยัติเธอไม่รู้แต่เธอ รู้ภาคปฏิบัติ วาสนาเก่าดีบุญเก่าดีเธอรู้อริยสัจ แต่ภาคปริยัติไม่มีนั่นก็เปรียบเสมือนเป็นพระอรหันต์สุกะวิปัสสกะ บรรลุแต่ ไม่สามารถจะกล่าวสอนใครได้ หนูประเภทที่สาม ไม่ขุด ด้วยไม่อยู่ด้วย คนบางคนสาวกบางกลุ่มบางประเภทไม่เรียนธรรมไม่เรียนวินัย ไม่เรียนพระอภิธรรม ไม่รู้เรื่องราวแห่งอักขระและอักษร เธอย่อมมืดบอดอยู่ตลอดเวลา และไม่ อยู่ด้วยก็คือไม่รู้อริยสัจด้วย โตเพราะกินข้าวแก่เฒ่าเพราะอยู่นาน มนุษย์บางคนเป็นประเภทนั้น ไม่รู้อะไรเลยล่องรอยสักแต่ว่าเดินไปเดินมากินขับถ่ายแล้วก็หลับนอน ไม่ขุดไม่เรียน ไม่อยู่ไม่รู้เรื่อง บุคคลบุตรลูกหลานก็เช่นเดียวกันเธอย่อมมีความทุกข์ ในท่ามกลางชีวิตและก็บั้นปลายชีวิตไม่มีหลักไม่มี อาชีพความรู้หน้าที่การงาน เป็นประเภทที่สามสี่หนูบางประเภทเนี่ยขุดด้วยเนี่ยขยันขุด และมีการอยู่ ในรูนั้น ก็คือเรียนทรงจำ พูดหนึ่งเข้าใจ10พูดหนึ่งเข้าใจ100หมายถึงว่าฟังหนึ่งเข้าใจเป็นร้อยเป็นพันใน อย่างพระสารีบุตรเนี่ย ฟังธรรมหนึ่งครั้งเนี่ยท่านเข้าใจเป็นร้อยในพันใน ฝนตกตกอยู่ใน ไม่ใช่ตกเฉพาะพื้น ปริมณฑลของชุมชนและก็หมู่บ้านนะ ตกอยู่ใน ห้องจักรวาลทั้งห้อง สติปัญญาของพระสารีบุตรนับได้ ท่านมีความเฉลียวฉลาดเป็นธรรมเสนาบดี เป็นผู้ที่เลิศทางด้านสติปัญญาเนี่ย ทรงขุด ด้วย อยู่ด้วย ช่างงดงามมากในฐานะเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้า นี่คือมูสิกสูตรในเล่ม ที่ 21 เล่มถัดๆกันมาเรื่องถัดๆกันมา อีกเรื่องหนึ่ง น่าที่จะให้ ท่านทั้งหลายได้รับฟังเช่นเดียวกันก็คืออัมพสูตร มะม่วง วันนี้มีหนูด้วย มีมะม่วงด้วย อัมพสูตรก็คือเป็นพระสูตรในเล่มเดียวกัน ว่าด้วยเรื่องลักษณะมะม่วงในโลกนี้มี4อย่าง 1เป็นมะม่วงดิบ แต่ผิวมันสุกผิวเหลือง คงเคยเห็นเนาะ ตัวมันดิบแต่ผิวมันสุก 2ตัวมันสุก แต่ผิวมันดิบ 3ดิบทั้งตัวมันและก็ดิบทั้งข้างนอก 4สุก นอกสุกใน มะม่วงเป็นอย่างนี้ไหม เป็นอย่างนี้แน่นอน สี่อย่าง พระองค์ทรงเปรียบเทียบกับ บุคคลทั้งหลาย ผู้ อยู่ในทุกช่วงชั้นวัยทุกเจเนอเรชัน ในโลกนี้จะเป็นเด็ก อัลฟาเด็กเล็กๆวิ่งๆเนี่ย เจน Z วัยรุ่นเจน Y ก็คนกลางคน ทุกกลุ่มชนชั้นเลยมีพฤติกรรมเป็นอย่างนี้แม้แต่นักบวช บรรพชิตเช่นเดียวกัน คล้ายกับมะม่วง4ประเภทนี้ 1มะม่วงดิบ แต่ผิวสุก ดิบ ก็คือ กิริยาการเดินของเธอเนี่ย น่าเลื่อมใส เธอนุ่งห่ม แต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยการกินการอยู่การเดินการกล่าวการพูดเนี่ย เรียบร้อย มารยาทดี หมายถึงว่าเป็นผิวที่สุก แต่เธอ ดิบข้างในตัวของเธอน่ะดิบ <coughs> ที่ดิบเพราะว่าเธอไม่รู้เรื่องในธรรมวินัยเลยไม่รู้อริยสัจ <laughs> ไม่มีคุณธรรมภายใน เธอจึงเป็นมะม่วงดิบแต่ กิริยา วาจาและร่างกายเคลื่อนไหวนุ่งห่มเนี่ยเรียบร้อย น่าเลื่อมใส นี่เป็นประเภทที่หนึ่ง สองมะม่วงที่สุก แต่ผิวดิบ หมายถึงว่ากิริยาท่าทางของเธอเนี่ยไม่น่าเลื่อมใสกระโดกกระเดกลุ่มล่าม พูดก็ไม่งามห่มก็ไม่เรียบร้อย กินก็ไม่เรียบร้อย แต่เธอสุขภายในเธอรู้อริยสัจ เธอมีธรรม มีกัลยาณธรรม กล่าวธรรมได้ เรียบร้อย มีคุณธรรมภายในนี้ประเภทสุขแต่ผิวมันดิบหน่อย มะม่วงประเภทที่สามดิบทั้งข้างนอก ดิบทั้งผิวมัน ลุ่มล่าม เฟอะฟะ เป็นคนก็กระโดกกระเดก โดยทั่วไปนุ่งห่มก็ไม่เรียบร้อยทุกอย่างกิริยามารยาททุกอย่างดูแล้วไม่น่าเลื่อมใสไม่น่าศรัทธา ลูกหลานบางคนกระโดกกระเดก นี่เป็นเหมือนมะม่วงดิบ ผิวมันดิบ แต่ภายในก็ดิบด้วย เมื่อเธอไม่เรียบร้อยด้วยแล้ว เธอก็ไม่มีธรรมใดๆไม่มีวิชาไม่มีความรู้อะไรเลย เรียกว่าทั้งข้างนอกข้างใน พอกัน ดิบทั้งข้างนอกดิบทั้งข้างใน ประเภทที่สี่ สุข ข้างในสุขข้างนอก กิริยามารยาทของเธอการกล่าวการเดินการนั่งการบริโภคการนุ่งการห่ม เรียบร้อยน่าเลื่อมใส ผ่านความศรัทธาเห็นต่อหน้าเห็นลับหลังเป็นเช่นใดเสมอต้นเสมอปลาย ก็เรียกว่าสุข เป็นมะม่วงที่สุข และเธอก็ มีผิวสุขและเธอก็สุขภายในด้วยก็คือมีกัลยาณธรรมอันงามเฉลียวฉลาด รู้อริยสัจสี่ว่านี้คือกรอบของความทุกข์ นี้คือเหตุตัณหาให้เกิดความทุกข์ เป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอยากได้ ไม่อยากได้ อยากมีอยากเป็น นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์เธอก็รู้ รู้ด้วยว่าสิ่งทั้งหลายของทุกข์หมดทั้งปวงทั้งสิ้นดับไปเมื่อไหร่นั่นคือ นิโรธ รู้ด้วยว่าทางที่จะเดินสู่นิโรธก็คืออริยมรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิเห็นชอบสัมมาสังกัปปะดำริชอบ สัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะทำการงานชอบสัมมาอาชีวะมีอาชีพที่สุจริต สัมมาวายามะมีความเพียรชอบสัมมาสติตั้งมั่นชอบ สัมมาสมาธิ สัมมาสติระลึกชอบสัมมาสติสัมมาสมาธิตั้งมั่นชอบ8ประการ กุศโลบาย8ประการนี้เป็นเครื่องดำเนินออกไปสู่ความดับทุกข์เธอก็รู้ เพราะฉะนั้นประเภทที่4นี้คือ กัลยาณมิตรที่ดีงาม เธอย่อม มีลักษณะ4ประการดิบ ข้างในดิบข้างนอก ดิบข้างนอกสุกข้างใน ดิบทั้ง ข้างในดิบทั้งข้างนอกสุกข้างในสุกข้างนอกนี้อัมพสูตร สุดท้ายในพระสูตรนี้ รุกขสูตร วันนี้นำมาฝาก4สูตรด้วยกัน รุกขสูตรเปรียบมนุษย์ เหมือนต้นไม้4ประการด้วยกัน 1ต้นไม้ที่มีเปลือกอ่อน เป็นต้นอ่อนไม่มีแก่น แล้วก็มีต้นอ่อน แวดล้อม 2เป็นต้นไม้อ่อนแต่มีต้นแข็งแข็งแวดล้อม 3เป็นต้นไม้แข็งแต่มีต้นอ่อนแวดล้อม 4เป็นต้นไม้แข็งมีต้นไม้แข็งแวดล้อม เป็นต้นอ่อน มีต้นอ่อนๆแวดล้อมเป็นอย่างไร เป็นต้นอ่อนก็คือ เธอ มีธรรมอันเลวมีธรรมอันลามก ไม่สุจริตทางกายวาจาและใจ เป็นคนทุศีล มนุษย์ที่ทุศีล โดยทั่วไป แล้วเธอก็มี สภาพบริวารและคนที่อยู่ใกล้ชิดก็ทุศีลทุธรรมไปด้วย นี่เรียกว่าเป็นต้นอ่อนและมีต้นอ่อน แวดล้อม ไม้เหล่านี้ไม่คงทนไม่ถาวร ไม่นิยมไปทำ คุณค่าทางด้านเครื่องประดับและใช้งาน 2ไม้อ่อนแต่มีไม้แข็งแวดล้อมตัวเธอเองทุศีลทุธรรมแต่บริวารของเธอเฉลียวฉลาดมีกัลยาณธรรม รู้ธรรมเข้าใจธรรมเป็นคนดี แวดล้อมเธออยู่ 3เธอเป็นไม้แข็งหมายถึงว่าตัวเธอเองมีธรรมดีงามมีกัลยาณธรรมมีศีลมีธรรม แต่บริวารเป็นไม้อ่อนก็คือเป็นคนทุศีล รอบกายเธอ รอบบุคคลนั้นๆ 4เธอเป็นไม้แข็งมีศีลมีธรรมดีงาม บริวารของเธอก็มีศีลมีธรรมเป็นไม้แข็งแวดล้อมเธออยู่ นี่เปรียบเสมือนบุคคลถ้าจะพูดให้เข้าใจก็คือ คนทุศีลทุธรรม มีคนทุศีลแวดล้อมประเภทที่หนึ่งเป็นไม้อ่อนและมีไม้อ่อนแวดล้อม 2เธอทุศีลทุธรรม ไม่มีศีลไม่มีธรรม แต่เธอมีคนดี มีศีลมีธรรมแวดล้อม 3เธอมีศีลมีธรรม ที่ดีงาม แต่แวดล้อมด้วยคนทุศีล 4เธอเป็นคนมีศีลมีธรรมด้วย แวดล้อมด้วยคนมีศีลมีธรรมด้วย ท่านทั้งหลายกุศโลบาย ในโลกนี้มีมากมายหลายอย่าง ฟังธรรมเทศนานี้แล้ว ก็นำไปเปรียบเทียบดูว่าเราอยู่ในภาวะบุคคลไหน เป็นต้นไม้ประเภทไหนเป็นมะม่วงประเภทไหนเป็นหนูประเภทไหน เป็นม้าประเภทไหน กันหนอ ก็ไม่ต้องมาตอบ คำถามใครๆสิ่งไหนไหนดีทำสิ่งนั้นๆเพราะมันจะมีวิบากดีมีผลดีมีวาสนาที่ดีงามติดตามตนเองไป เมื่อเกิดขึ้นในท่ามกลางตระกูลใดๆครอบครัวใดๆท่านก็จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยของครอบครัวและก็ตระกูลนั้นๆเมื่อบุคคลใดๆทุศีลทุธรรมฝึกตนไม่ได้ ท่านก็จะเกิดขึ้นลำบากทั้งตนลำบากทั้งครอบครัวลำบากทั้งตระกูล แล้วก็พาสังคมลำบากไปด้วยเพราะฉะนั้นจึงหลีกเลี่ยง แห่งโทษและทุจริตทั้งหลายควรเจริญแต่คุณงามและความดีซึ่งเป็นสุจริต ดังที่ได้กล่าวมา เทศนาปริโยสาเน ในการแสดงพระธรรมเทศนา ว่าด้วยทันโตปุริโสมนุเสสุในบรรดามนุษย์ทั้งหลาย คนที่ฝึกดีแล้ว เป็นมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุด ก็พอสมควรแก่เวลา ในท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาขออารัธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันประกอบไปด้วยคุณของพระพุทธ9ประการคุณของพระธรรม6ประการ และคุณของพระสงฆ์9ประการ ขอจงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพระวะและปัจจัย อำนวยอวยชัยให้สาธุชนทั้งหลายผู้ได้สดับตรับฟังจงเป็นผู้ที่ปราศจากทุกโศก โรคภัยปราศจากพยันและอันตรายทั้งหลายและทั้งปวง เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอันประกอบไปด้วย4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ และพรั่งพร้อมบริบูรณ์ไปด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติจงทั่วกันทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้